ทุกคนมีคนเริ่มบ่นว่า น้องต้นข้าวอ่ะเล่นมากไปหลังๆเขาก็เลยไม่ชอบ เนี่ย FC แบบเนี้ยไม่ได้ตัวจริงหรอกนึกออกไหม เอามาตำหนิเอามาคอมเมนต์ใน Facebook นะครับซึ่งมันก็เสียหายได้ไง จากคนจิตใจคนพวกเนี้ยเขาเล่นมากไปตรงไหนอ่ะเขาก็คุยกับแฟนเพลง เล่นไม่ให้เบื่อจะให้ร้องแต่เพลงเหรอ มึงก็ไม่ต้องมาติดตามน้องเขาคนดูนี่สิ ผัดเปรี้ยวหวานอร่อยมากเห็นหน้าตาแบบนี้อร่อยมากแล้วก็มีไข่ต้มแล้วก็กะเพราด้วยนะ มีกะเพรานี่ผัดกะเพรากินทีเดียวเลยทุกคนจ๋า แต่มันอร่อยตรงที่มีเปรี้ยวหวานมีแคปซิคัมอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยแคปซิคัมเนี่ยแพงนะอย่างเงี้ยแพงนะจ๊ะ พริกหยวกใหญ่ของฝรั่งเขาเรียกแคปซิคัม หอมใหญ่แล้วก็มี แตงกวาสับปะรดครบเลยเป็นเขาเรียกว่า เป็นผัดเปรี้ยวหวานที่อร่อยที่สุดแล้วก็มีเนื้อไก่ด้วยนะเธอนี่ๆๆๆเนื้อไก่ เมื่อวานเล่น TikTok ทุกคน ก็ทำงานไปทำนู่นทำนี่ไประหว่างเล่น TikTok ปรากฏช่องมันปลิวมาตั้งแต่วันที่29มา มันคล้ายๆกับโดนกลั่นแกล้งบ้างหรือโดนปิดกั้นบ้างบางทีมันขึ้นเลยนะไอ้ TikTok นี่เป็นแอปที่ตลกมาก มันจะขึ้นเลยว่าช่องของคุณโดนปิดกั้นการมองเห็นช่องของคุณถูกจำกัดการมองเห็น กูก็ไม่รู้เหตุผลมึงบอกว่าคุกคามรังแก ทำให้เกิดความเกลียดชังมันบอกข้อหาของเรานะหรือไม่ก็ก่ออาชญากรรมอะไรของมันก็ไม่เราก็ร้องขอไปตลอดเวลานะ ก็ได้คืนมาเป็นสิบๆครั้งทุกคนแต่เมื่อวานไม่รอดไง เมื่อวานไม่รอดเพราะเสียงลำโพงมันดังใช่ไหม กำลังไลฟ์สดอยู่มันก็ปลิวไปเลยทีนี้ร้องขอมันก็ไม่ให้คืน appeal ไปมันบอกว่าไม่อนุมัติก็คือโดนปิดช่องไป3วัน TikTok จะเป็นช่องที่แบบว่าเรียกว่าอ่อนแอมาก เป็นอะไรที่แบบเล่นแล้วแบบรำคาญน่ะ ไร้คุณภาพมากแต่มันดีตรงที่ว่าเราได้พูดอะไรก็อยากจะพูด บอกจะสื่ออะไรดีๆอะนะครับเราก็เล่น TikTok ได้แต่ถ้ายูทูบมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือทิ้งเอาไว้ใครจะดูไม่ดูก็ช่างถูกไหมไม่มีใครมานั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะรังแกเราอะนะครับเราก็แค่อยากจะลงคลิปนี้เก็บเอาไว้คนดูมากน้อย ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย นะครับเราจะพูดอะไรถ่ายอะไรก็เรื่องของเราช่องของเราถูกไหมแต่บังเอิญมันมีคนติดตามแล้วยิ่งมีกระแสน้องต้นข้าวอย่างเงี้ยเราก็ชอบเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วถูกไหมทุกคน ชอบน้องต้นข้าวร้องเสียงร้องอยู่แล้วก็ไม่เสียหายเอาเรื่องน้องต้นข้าวมาพูดมาเมาท์มา drama กันต่อเลยประมาณอย่างเงี้ยปกป้องกันไป ส่งเสริมคนดีกันไปทุกคนเดี๋ยวขอกินก่อนนะลองชิมวันนี้แบบ กินข้าวแบบ มีประโยชน์มากเลยนะสาปลาผัดเปรี้ยวหวาน อร่อย เอาเป็นว่า TikTok ก็ รอเล่นวันที่8เนี่ยกว่าจะได้ เมื่อวานว่าจะลงแล้วล่ะไลฟ์สดอยู่เป็นชั่วโมง ช่วง6 โมง 7 โมง พอมันมีเสียงคนพูดเสียงดังแล้ว speak phone ใช่ไหมเราก็ไม่อยากให้เข้าไปในตอนไลฟ์สดไง เราก็พูด เสียงแข่งกับ speak phone อะไรประมาณนี้มันก็หลุดไปเลย บางทีอาจจะไม่เกี่ยว ถูกไหม หลายคนเขาก็เบื่อแล้ว TikTok อะ แต่มันเล่นง่ายไง เข้าถึงง่าย แต่มันปิดกั้นง่ายเหมือนกันถ้ามันไม่พอใจ มันจะมีพวกที่แบบไม่พอใจในสิ่งที่เราพูด ยิ่งตอนนี้มันมีช่วงเลือกตั้งด้วยใช่ไหม มันจะมีพวกที่แบบ แตกแยกอะ พวกชังชาติก็มีมาเล่นเยอะ นะครับเราก็ปกป้องห่วงใยประเทศชาติสังคมเราก็พูดของเราไปมันก็ไม่พอใจ น้องต้นข้าว คืนนี้ไปร้องที่ไหนจ๊ะ เมื่อคืนไปร้องที่สามชุกกว่าจะร้องได้ก็ดึกเลยเนาะ คนเป็นไงบ้างเมื่อวานไม่ได้ดู ดูนิดนึงแล้วก็หลับเลยเหนื่อย เพลียเมื่อวาน เดี๋ยวคุยกันใหม่เนาะ ลงนี้ไปก่อน อร่อย ทำรสชาติดี จริงๆน่ากินปนกันแบบนี้มันจะปนกันดิ อาจจะทำให้ไม่อร่อยเนาะ ต้องกินเป็นอย่างๆ อร่อย เมื่อคืนน้องต้นข้าวไปร้องสามชุก มีเชิดมังกรสิงโตอะไรเมื่อกว่าจะเคลียร์เวที ใช่ไหม พิธีการ สามชุกสุพรรณบุรีไง เมื่อวาน รายการดวลเพลงชิงทุนอ่ะ น้องโฟกัสร้องดีนะ หน้าตาก็หล่อเลยแหละ ใช้ได้ หน้าตาคมเข้ม โค่นแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ โค่นน้องสิปันปันเนาะ ปันปันก็เป็นคนโค่นแชมป์น้องปลื้มก่อนไง น้องปันปัน เขาได้4สมัยเหมือนกันกับน้องปลื้มเลย เดี๋ยวมาดูวันนี้กันว่าน้องโฟกัส สุดหล่อเสียงดีจะได้กี่สมัยเนาะ เห็นว่าเป็นพระเอก MV ด้วยนะ พระเอกมิวสิกวิดีโอของ นักร้องของรายการดวลเพลงชิงทุนนั่นแหละ อร่อย เดี๋ยวเจอกันนะทุกคน